Random วันนี้นะคะ หัวข้อ คนที่คุณคุยอยู่ มีเกณฑ์จะเป็นเนื้อคู่เราไหม แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดติดตาม กด subscribe และอย่าลืมค่ะ เคาะหัวใจ คอมเมนต์หัวใจสองดวงไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีไปนะคะ ต้องบอกก่อนว่าผู้อ่านไพ่อ่านไพ่แบบ ไม่ได้อวยนะ <laughs> เพราะฉะนั้น พกใจเตรียมใจมาด้วยนะคะ ในการอ่านไพ่ของโบค่ะ อาจจะใช้ภาษาที่ไม่ได้สละสลวยมากนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสำหรับใครก็ตามที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้แล้ว ดึงดูดพลังงานด้านดีไปให้มากที่สุดนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไป แต่ต่อให้คลิปนี้มันเป็นพลังงาน random นะคะ หรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่า collective หรืออะไรใดๆก็ตามนะคะ โบอยากจะบอกว่าให้ฟังคำใบ้ด้วยนะ ลัคนาราศีนะคะ และความใบ้ความเป็นตัวตนของคุณด้วยนะ ในส่วนนี้ก็ถ้าเกิดว่าคนที่มีเปอร์เซ็นต์ในส่วนของคำใบ้นะคะ ค่อนข้างสูงนะ โอกาสที่จะเป็นคุณยังไงก็มี อ่า โบต้องพูดแบบนี้ กล้าพูด กล้าพูด <laughs> นะ เปิดไพ่มาแล้ว คิดว่าคงไม่มีพลาดนะ ก็แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานรวมไม่ได้เจาะจงโดยใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปคลิปนี้นะคะ กับหัวข้อหัวข้อนี้ใครที่จะ ได้รับพลังงานหน้าไพ่ไปได้มากที่สุดนะคะ ขอเช็คหน่อยละกันนะคะ ใคร จะฟูนะคะ คนโสดไงคนโสด คนที่โสด โสดจริงหรือเปล่าไม่รู้มีคนเดินด้วยอ่ะ <laughs> The Fool ก็จะเป็นคนที่เกิดในราศีมังกรนะ อ่า Seven of Cups นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ โอเค มังกร สิ่งที่รู้สึกนะ มังกรธนู มังกร ธนู เมษ มีน กรกฎ พิจิก อันนี้คือ energy ในส่วนของลัคนาราศีของคุณ พลังงานราศีของคุณ อุ๊ย มีมิถุนด้วยอ่ะ อ่ะ มิถุนด้วยอีกหนึ่ง ตัวเลขในชีวิตของคุณนะคะ เช่นวันที่เกิดนะคะ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนสองตัวสุดท้ายนะคะ ติดเลขเจ็ดเยอะๆ เลขหกเยอะๆ และเลขสี่เยอะๆ เช่นเกิดวันที่สี่ วันที่เจ็ด วันที่หก วันที่เอ่อ สิบสี่ สิบเจ็ด สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก หรือเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนสองตัวสุดท้ายนะคะ ติดเลขสี่ เลขเจ็ด เลขหกเยอะๆ นะคะ เลขเบอร์มือถือ อ่า ทะเบียนรถ ทะเบียนบ้าน อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มีไม่น่าจะต่ำกว่าพิกัด สาม พิกัดอ่ะ เออ ถ้า ถ้าใช่คอมเมนต์มาบอกหน่อยละกัน ทีนี้ในส่วนของหน้าไพ่นะคะ แอบบอกในลักษณะของ อ่า พลังงานที่ โบรู้สึกได้ว่าคุณน่ะ คุณเชื่อว่าดวงชะตาหรือชีวิตของคุณน่ะ คุณมีคู่ คุณมีคู่แล้วพลังงานตอนนี้ของคุณน่ะ มันเป็นพลังงานของคนที่เลือกได้ นะ เลือกที่จะรักได้ เลือกที่จะไปต่อได้ เลือกที่จะพอได้ หรือเลือกที่จะมีคนคนนี้ที่คุณมาถามหาเนี่ยได้ โดยที่ไม่ได้ซีเรียสจ้า ชีวิตฉัน The Fool จ้า ชีวิตฉันคือ The Fool นะ อยู่โสดมาตั้งนานแล้วอะ อยู่สบายๆชิวๆมาตั้งนานแล้วอะ กะอีแค่ความสัมพันธ์ณวันนี้ที่เข้ามา ถ้ามันใช่มันก็ดีไป ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ซีเรียสนะ อ่า เป็นอย่างนี้เลย เพราะตัวคุณเองมีโอกาสใหม่ๆในชีวิตเกิดขึ้นเสมอ คุณเป็นคนที่บ้างานนะคะ ชอบการเดินทาง อันนี้คือคำใบ้เนาะ คำใบ้แรกนะ คำใบ้แรก คำใบ้ความเป็นตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็นคนชอบการเดินทาง ยานพาหนะของคุณอาจจะเป็นคันสีขาว ได้ และ ล่าสุดเนี้ย สิ่งที่โบรู้สึกนะ คุณน่าจะไปณสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ที่ที่เป็น สถาน เอ่อ พินิจเด็กหรือช่วยเหลือสัตว์ ที่แบบ หรืออาจจะหมายความว่าคุณไปทำบุญในส่วนนี้มาก็ได้นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิเด็ก ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ คำใบ้ที่สาม บางผู้บางคนเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว อืม เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ แล้วก็ คำใบ้สุดท้ายอะ เอาแค่สี่อะ คำใบ้สุดท้าย ตอนเนี้ย ตัวของคุณเอง มีคนคุยหรือคนที่อยู่ในชีวิต หรือคนที่เข้ามาในชีวิตคุณณตอนนี้นะ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งคน นะ มีเอะใช่ไหม ถ้ามีเอะฟังต่อ ถ้าไม่เอะก็ฟังได้นะ แต่ว่าก็ดึงพลังงานด้านดีไปนะคะ ทีนี้ขอเช็คพลังงานฝั่งตรงข้ามหน่อย คนที่คุณแบบ มาถามถึงนะ คนที่คุณมาถามถึงหรือคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ พลังงานเขาเป็นอย่างไร The Star นะคะ อาจจะเกิดในราศีกุมได้นะคะ เกิด เกิดราศีกุมได้ เมษสิงห์ธนูได้ พฤษภกันมังกรได้นะคะ ว้าว หนักๆไปที่ธาตุไฟไหม เมษสิงห์ธนู แล้วก็หนักๆไปที่ความเป็นพฤษภ แล้วก็มีความหนักๆไปอีกที่ ราศีกุม ทำไมไพ่ชุดนี้มันไม่ มันเป็นราศีความเป็นราศีกุมจริง แต่ว่าทำไมโบไม่สัมผัสถึงความเป็นกุม อาจจะหมายถึง อ๋อ คนคนนี้คุยกับคุณหรือมีความเกี่ยวข้องกับกุมช่วง ช่วงเดือนกุมภาหรือเปล่า หรือ อ่า คนคนนี้มันมีอะไร ที่เกี่ยวข้องกับคุณในลักษณะที่ว่าเพิ่งคุยกันช่วงเดือนกุมภาหรือเปล่า เพิ่งคบกันเพิ่งช่วงเดือนกุมภาหรือเปล่า เพิ่งรู้จักกันเพิ่งมีคอนแทคกันช่วงเดือนกุมภาหรือเปล่า หรือเพิ่งจะไปทานข้าว หรือเพิ่งไปเจอกันมาช่วงกุมภาหรือเปล่า หรือกุมภาที่ผ่านมามันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเอ่อคนคนนี้แบบโดยที่แบบบังเอิญอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะนะอันนี้อันนี้อาจจะเป็นในส่วนของเอ่อสิ่งที่เป็นพลังงานฝั่งเขานะคะ และตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะอาจจะติดเลขแปดเยอะๆเลขหนึ่งเยอะๆนะคะ เลขแปดเยอะๆเลขหนึ่งเยอะๆเลขศูนย์เยอะๆอ่าเช่นเกิดวันที่หนึ่งวันที่แปดวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบแปดนะคะ เออสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดนะคะ สามสิบ สามสิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยได้ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนสองตัวสุดท้ายนะคะ ติดเลขหนึ่ง เลขศูนย์ เลขแปด เยอะๆนะคะ โอ้ เอางี้ คำใบ้ คำใบ้ คำใบ้ความเป็นตัวตนของเขา คนนี้ชอบตอนกลางคืน คนนี้ชอบทักมาหาคุณตอนกลางคืน ชอบคุยกับคุณตอนกลางคืน หรือคุณมักจะคิดถึงเขาช่วงเวลากลางคืน เหมือนมันมีอะไรสัมผัสหรือสื่อถึงกันช่วงเวลากลางคืนซะมากกว่า คนคนนี้เป็นคนชอบกีฬา อาจจะเป็นคนที่คุณเห็นเขาน่าจะเป็นในลุคของการเล่นกีฬา เช่น เอ่อ เป็น เป็นกีฬาที่แบบ เป็นกีฬาที่ต้องเล่นคนเดียวที่ไม่ได้เล่นกับ กับทีม ไม่ใช่นักฟุตบอล ไม่ใช่นักวอลเลย์บอล แต่อาจจะเป็นแบบเล่นคนเดียวอ่ะ เช่นยิงปืน ธนูไหม อะไรอ่ะ พายเรือไหม อะไรอย่างเงี้ย เอาตีกอล์ฟ ตีกอล์ฟ อ่า ตีกอล์ฟได้นะคะ อันนี้คือคำใบ้ เพิ่มเติมเหมือนคนคนนี้ สิ่งที่โบรู้สึกนะ คนคนนี้เป็นคนบ้างาน เป็นคนที่ขยันทำงานมาก แล้วก็เหมือนสัญลักษณ์บางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณแวบแรกที่คุณเจอเขาอะมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับดวงดาว หรืออะไรที่เป็นรูปวงกลมๆหรือเปล่า เอาลองสังเกตดูก็ได้ว่า ว่า อ่า ลายของเขาอะหรือชื่อลายของเขาอะมีมีสัญลักษณ์ที่เป็นดวงดาวอยู่ท้ายชื่อ หรือมีอะไรที่เป็นวงกลมๆอยู่ท้ายชื่อ หรือท้ายโปรไฟล์หรืออะไรใดๆหรือเปล่านะ สังเกตดูไปดู อันนี้คือคำใบ้ทีนี้เรามาเช็คพลังงานของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันดีกว่าทำไมคุณถึงแบบ มาถามทำไมคุณถึงอยากรู้ว่าเขาเขามีพลังงานความเป็นเนื้อคู่ของคุณไหมอ่านะทำไมคือคืออยากรู้ว่าตอนนี้คุณอยู่ในสถานะไหนกัน หรือว่าอยู่ความสัมพันธ์ในลักษณะไหนกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ ถ้ามันใช่เรื่องของคุณมันจะใช่ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ ถ้ามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ไม่ต้องพยายาม เหมือนคุณคุณทั้งคู่อ่ะเหมือนเคยเจอกันแล้วไหม บางผู้บางคนเคยเจอกันแล้ว เจอกันกับงานสังคม งานสังสรรค์ไปดื่มไปกินไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ หรืองานสัมมนาอะไรอย่างเงี้ย มีการเคยเจอมีเคยเจอกันแล้ว แล้วก็ชอบพอกันแหละ เออ มันมีความชอบกันในลักษณะที่ว่า ดูดูเหมือนกับว่าใครคนใดคนหนึ่งในที่เนี้ยมีเซนส์ มีเจ้าของแล้ว เป็น เป็น หรืออาจจะหมายความว่าวันนี้ เป็นกิ๊ก เป็นน้อย เป็นชู้ คือมันเป็นไพ่ชู้ ไพ่กิ๊ก ไพ่เซนส์ ไพ่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าพูด คือโบภาษาโบไม่ได้สวย เข้าใจปะ โบไม่ได้แบบประดิษฐ์ประดอยภาษาอะไรเยอะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ใช่ในลักษณะนี้ อ่า อาจจะเป็น อ่า ใน ในเคสของคนที่คุณเองอาจจะรู้จักมักจีเป็นการส่วนตัว รู้ว่าชีวิตเขาเป็นอย่างไร แล้วคุณแอบชอบเขาแบบนี้ได้ ได้ มันเป็นโมเมนต์นี้ แล้วความ ความหวังมันก็มีเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ด้วย เออ เพราะว่าเขาก็ take action เข้าหาคุณเหมือนกัน นะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ โบรู้สึกได้ว่าคุณทั้งคู่มีการเจอกันแล้วอะ มีการเจอกันแล้ว เคยกิน เคยดื่ม เคย เคยมี skinship แล้วนะคะ หรือถ้าเกิดว่าไม่ใช่ในลักษณะนี้ มันมี มันมีความสัมพันธ์เชิงที่แบบว่า อ่า คุณกับเขาอาจจะเคยเจอกันครั้งหนึ่ง ครั้งสองครั้ง แล้วก็หายกันไป แล้วอยู่ๆมีบังเอิญแบบ มี มี contact มาคุยกัน หรืออะไรใดๆกัน คุณก็เลยรู้สึกเอ๊ะ รู้สึกสงสัยว่า เอ๊ะ คนนี้เป็นใคร อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในโหมดเนี้ยนะคะ รวมถึงณตอนเนี้ย สิ่งที่มันเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ คุณทั้งคู่มีความรู้สึกที่คล้ายคลึงกัน ตรงกันค่ะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มัน มันเอ๊ะสำหรับคุณ กับการที่เจอกันแค่แป๊บเดียว หรือจากการที่แบบคุยกันแค่ครั้งเดียว หรือจากการที่มีความสัมพันธ์กันแค่ครั้งเดียว หรืออะไรใดๆก็ตาม ที่มัน เป็นเหตุที่จะต้องได้รู้จักกันน่ะ มันจะถึงขั้นแบบ เป็นเนื้อคู่กันเลยเหรอ เป็นชอบกันเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แต่มันเกิดขึ้นแล้ว ฝั่งเขาเองก็รู้สึกคล้ายๆกับคุณ คือเขาเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ keep look พอสมควรใช่ไหม อาจจะแบบว่าเหมือนจะ action เข้าหาคุณ แต่ก็ เอ่อ ยงโยยงโยกอะไรอย่างเงี้ย ก็มีทักบ้างหายบ้าง ทักบ้างหายบ้าง ซึ่งมันก็เป็น energy ของคนที่เขาเองก็ไม่ได้มั่นใจไงว่าคุณชอบเขาหรือเปล่า คุณอาจ คุณอาจจะไม่ได้ บอกความรู้สึกกันหรือเปล่า ไหนขอดูหน่อยละกันว่ามีการสื่อสารเชิงแบบความรู้สึกให้กันหรือยัง หรือแบบแค่แบบมโนว่า เอ้ย ไอ้คนนี้จะคิดยังไงกับเรา คนนั้นจะคิดยังไงกับเรา มีความกลัว มีความกังวล มีความเสียหน้าเสียตา กลัวเสียหน้าเสียตาอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ ขอดูหน่อย ไพ่ Wheel of Fortune ขึ้น โอ้ King of Pentacles โอ้ย บางคนน่ะ โบรู้ได้เลยว่าคุณอีโก้หนักมาก เก๊กสวย เก๊กหล่อแบบสุดฤทธิ์อะ เออ ทรงสวย ทรงหล่อแบบสุดฤทธิ์ เก็บทรงแบบสุดฤทธิ์ เก็บแบบ เก็บทรงค่ะ เป็นคนแบบเก็บทรง คุณอะ คุณนะ เขาก็ด้วยแต่ว่าดูเหมือนกับว่าเขา เขาไม่ได้ติดอะไร เขาไม่ได้แบบว่าไม่ได้ซีเรียสอะไร ถ้าเกิดว่าคุณจะ คุณจะคุยหรือคุณไม่คุยเขา เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ แต่เขาเองอ่ะก็รู้สึกได้ว่าเขาก็ยังอยู่ที่เดิม เออ เหมือน เหมือนจะเป็นทางคุณซะมากกว่าที่มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ จะเอายังไงดี เอ๊ะ จะคุยต่อหรือจะแบบ จะเก็บทรงต่อไป หรือจะดูเขาก่อนว่าเขาจะทักมาไหม หรือว่าจะดูเขาก่อนว่าเขาจะมาหาเราหรือเปล่า หรือว่าจะดูเขาก่อนว่า เฮ้ย ตกลงคนนี้เขา เขาคิดตรงกันไหม หรืออะไรใดๆ มัน มัน มันดูเหมือนกับว่ายังไม่มีใครบอกความรู้สึกให้กันนะคะ อ่า อาจจะเป็นแบบพูดอ้อมๆ อ้อมแบบอ้อมจริงๆ ซึ่งอ้อมโลกจริงๆ อะไรแบบนี้ก็ได้ ไม่ได้แบบพูดตรงไปตรงมา เฮ้ยเธอเรา เรารู้สึกดีกับเธอ เราแบบชอบเธออะ ชอบมาก อืม ลองคุยกันไหม อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่มี ยังไม่มีเปิดใจโมเมนต์ แต่จะเป็นในลักษณะที่ว่า อ่า พูดแบบอ้อมโลก เออ ก็คุยกัน คุยได้ แต่แบบรอนะ คุยได้ แต่แบบรอเมื่อไหร่จะทักมานะ อุตส่าห์บอกว่าคุยได้ อะไรอย่างเงี้ย เออ คุยได้แต่ทักมาเป็นเวลาเลยนะ คุยเหมือนคุยจริงๆเลยนะ คุยได้แต่เหมือนคุยจริงๆเลย วันหนึ่งรอบเดียว อะไรอย่างเงี้ย คือแบบคุณมีความแบบเอ๊ะ แล้วคุณก็ไม่แบบ action อะไรใดๆ ซึ่ง เอ่อ ฝั่งเขาโบโบก็รู้สึกว่าเขาเองก็ keep look นะ เขาเองก็มีความ keep look นะ ก็คือแต่ว่าเขาก็ยังไงก็ได้อะ คุณทักมาเขาก็ตอบ เขาก็ไม่ได้หนีหายไปไหน แต่ว่าถ้าถามว่า อ่า ในช่วงระยะนี้ที่คุณมาถามเนี่ย ถามว่าเขายังอยู่ในความสัมพันธ์ไหม สิ่งที่โบรู้สึกได้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เขาเงียบไป เขาหายไป เขาไปมีใครหรือเปล่า หรือว่าเขาแบบ เออ ทำไมเขาแบบ เอ้ย เขาหนีไปหรือยังวะ อะไรอย่างเงี้ย แอบ แอบคิดใช่ไหม แต่ว่าเขาเองยังไม่ได้หนีไปไหนหรอก แต่ว่าด้วยตัวเขาเองอะ เขา เขาเป็นคนมีเสน่ห์ไง แล้วเขามีความรู้สึกว่าต่อให้เขา เขาไม่ได้พยายามอะ ก็ยังอยากมีคนเข้าหา หนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นคุณที่อยากเข้าหาเขา แต่ว่าคุณก็ยังดันเป็นพลังงานแบบคิงเหรียญไง แอบบางผู้บางคนก็หนักไปที่ราศีพฤษภนะ ราศีกันอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ทรงแบบคีปลุกอะไรอย่างเงี้ย ตัวพ่อตัวแม่อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะนะ <laughs> ทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าในสองคำถามคนคนนี้มีแนวโน้มไหมที่จะเป็นคู่คุณนะ มีแนวโน้มไหมที่จะเป็นคู่คุณ ควร ควรตั้งความหวัง ควรตั้งแบบ ควรตั้งความหวังไว้หรือว่าควรมีกำแพง เออ นะ ลองมาลุ้นดู ลองมาลุ้นดูซิ ขอดูหน่อย King of Wands <laughs> โอ้ มี passion นะ ไม่แน่ค่ะ ไม่มีอะไรแน่นอน แน่นอนกับความสัมพันธ์นี้ไม่มีอะไรที่ อืม เอาจริงๆนะ จากหน้าไพ่เนี่ย สิ่งที่รู้สึกได้เลยอันดับแรกเลย คือ คนนี้เขามี passion กับคุณนะ แต่เขายังรู้สึกถึงความแบบ ความเรื่อยๆในความสัมพันธ์ไป ยังไม่แบบ เขายังรอการเซอร์ไพรส์จากคุณน่ะ คนนี้เขารอการเซอร์ไพรส์จากคุณ ซึ่งในการเซอร์ไพรส์เนี้ย คือ มันทั้งคู่อาจคุณทั้งคู่อาจจะเป็นคนธาตุเดียวกันหรือเปล่า ถ้าคุณมีไฟเขาก็มีไฟ ถ้าคุณมีดินเขาก็มีดิน ถ้าคุณมีน้ำเขาก็มีน้ำ ถ้าคุณมีลมเขาก็มีลม คุณสองคนคล้ายกันน่ะ คล้ายกันจนรอ รอคำว่าเซอร์ไพรส์ของกันและกันน่ะ มีพลังงานของความเป็นคู่ไหม คุณทั้งคู่น่าจะชอบเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เชิง เชิงร่างกายหรือการ action เชิงแบบ มาเจอกันมากกว่า ถ้าไม่มาเจอกันอ่ะ คุณจะแบบไม่รู้สึกเลยว่าแบบ เอ้ย เขาพิเศษอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าลึกๆแล้วอะ คือไพ่มันก็แอบบอกเชิงที่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้อะนะ แต่ว่าโบมีความเอ๊ะตรงที่หนึ่งไม้เท้ากับไพ่ของการรอคอย อืม ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้คิด หรือตัวคุณเองอาจจะยังไม่ได้คิด มันก็เลยขึ้นมาในลักษณะนี้ นั่นขอเปิดไพ่เพิ่มเติมแล้วกัน แต่ว่าเหมือนคุณมาดูวันนี้โบโบรู้สึกได้ว่าพลังงานส่วนใหญ่ที่ที่เข้ามาดูกันอะเหมือนคุณไม่ได้คาดหวังกับความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย ชอบไหม ชอบ แต่ก็ไม่ได้คาดหวัง เออ เหมือนแบบไม่ได้คาดหวัง ยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะพลังงานคุณใบแรกมันขึ้น The Fool ไง ยังไงก็ได้ อยู่ได้ สบายสบาย โอ้ โดยชาลี อ๋อ มีความเป็นคู่นะ แต่เป็นคู่กรรมว่ะ <laughs> มีความเป็นคู่กรรมทุกคน มีความเป็นบุญและกรรมนำพา มีความเป็นคนศีลเสมอกัน นะ ต้องบอกแบบนี้ ถามว่าเป็นคู่เชิงไหน คู่ที่มีศีลเสมอกันอะ มีศีลเสมอกันในที่นี้ก็คือน่าจะเป็นคนที่สามารถเดินไปด้วยกันได้โดยที่แบบว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดี ไม่ใช่คู่แบบ ไม่ใช่คู่ที่จะต้องแต่งงานอะ เออ เพราะว่าบางคนน่ะ อ้าว energy เนี้ย บางคนคุณอาจจะเป็นคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้ว แล้วคุณมีความรู้สึกว่า เอ้ย จะมาแต่งอะไรบ่อยๆ เออ ตอนนี้สิ่งที่ฉันโฟกัส ฉันอาจ อาจจะไม่ได้ต้องการคนที่จะแบบว่ามาแต่งงาน มีหน้ามีตาทางสังคม แต่ต้องการคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ อยู่ด้วยแล้วไม่เป็น toxic อยู่ด้วยแล้วเป็น เป็น เป็นพลังงานบวกๆให้กัน ฉันก็โอเคแล้ว ฉันไม่คาดหวังกับความสัมพันธ์ มันก็เลยขึ้นมาในลักษณะนี้ เชิงที่ว่าบางคนเนี่ย บางผู้บางคนคนนี้เป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้ หรือคุณอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มัน มันอาจจะมองในลักษณะนี้ แต่ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มีการเริ่มต้น มีการ มีการเริ่มต้นทำงานในความสัมพันธ์แน่นอน ต้องบอกแบบนี้ต่อให้ energy นี้คุณจะไม่ได้แต่งงานกัน ไม่ได้แบบ โอ้ อยู่กันแบบ forever อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าดูเหมือนกับว่ามันมีพลังงานของการเริ่มต้นทำงานในความสัมพันธ์ แล้วพอได้เริ่มต้นปุ๊บ บันเทิงค่ะ บอกเลยว่าบันเทิง <laughs> บันเทิงแบบไหน บันเทิงแบบมวยถูกคู่ หรือคนที่รู้กันไก่เห็นตีนงูเห็นงมไก่สนุกค่ะ อยู่ด้วยกันแล้วเป็นสีสันในชีวิต อยู่ด้วยกันแล้วสนุก บางครั้งมีโกรธ โกรธกันได้แป๊บเดียวแล้วก็มาติดตลกใส่กันอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนคนที่แบบ energy คล้ายๆกันอยู่ด้วยกัน feel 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 มี มีเพื่อนเป็นแฟน หรือมีแฟนเป็นเพื่อนอย่างนี้เลยนะคะ คือเป็น energy ของการเติมเต็ม คู่กัดคู่กัน เออ คู่กัดคู่กรรม คู่ คู่ที่สนุกอะ เออ อยู่ด้วยกันแล้วสนุกนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าพลังงานในส่วนนี้มันเป็นดวงรวมนะคะ มันไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่คุณมาถามถึงเนื้อคู่เมื่อสักครู่นี้ ถ้าคำตอบของโบที่จะให้คือ คุณมีความเป็นเพื่อนกันมากกว่าเป็นคู่ค่ะ มีความเป็นเพื่อนกัน หรืออาจจะเป็นคู่ เอ่อ เป็น เป็นแฟนกันที่ฟีลเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะสนุกสนานมากกว่าการที่คุณจะแบบไปโฟกัสเรื่องของการแต่งงาน คู่ชีวิต หรือเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์เชิงแบบ เอ่อ ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็ตัดไปก่อนเนาะ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือคำแนะนำนะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้วนะ วิเคราะห์ตาม ดึงดูดพลังงานด้านดีไป คำแนะนำมันดีที่สุดแล้วค่ะ นะ โบรู้สึกได้ว่าคำแนะนำในหน้าไพ่ หรือว่าสิ่งที่โบสื่อสารกับคุณมันดีที่สุดแล้วนะคะ อันนี้คือความคิดรู้สึกของโบเนาะ โบเองก็อย่างที่โบบอกว่าโบ โบไม่ใช่คนที่แบบว่า ไม่ได้ ไม่ใช่คนที่แบบพยายามจะให้ทุกๆคนแบบ เอ่อ มองโลกบวกจนเกินไป ก็บางครั้งมันมีอะไรที่พร้อมบวกได้ก็ต้องพร้อมบวกต้อง fighting กับมันนะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่มัน มันไม่ได้ มันไม่ได้ เอ่อ soft สำหรับเราอ่ะ มันไม่ได้เป็น safe zone สำหรับเราอ่ะ หลายๆเคสอ่ะ โบ โบพยายามแบบ โบก็บอกกับทุกคนนะว่าโบแบบไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้สนับสนุนความสัมพันธ์ที่เป็นอะไรที่มันผิดศีลธรรม แต่โลกแห่งความเป็นจริงคือต่อให้คุณถูกหรือคุณผิด ถ้าคุณเป็นคู่กัน วันหนึ่งถึงเวลาได้คู่กัน มันก็คู่กันอยู่ดี ต่อให้วันนี้คุณเป็นคนที่ถูกต้องของกันและกัน มันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องแยกจาก มันก็แยกจากอยู่ดี อย่าไปยึดติดกับคำนี้ เพราะมันจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่า วาระกรรมของคุณอะมันทำให้แบบคุณอาจจะแบบทุกข์กับทุกความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ โบกล้าพูดคำนี้ โบไม่ได้แบบว่าเป็นคนคนที่แบบ อันนี้ขออนุญาตพูดพูดในส่วนนี้เนาะ เพราะว่าโบไม่ใช่หมอดูที่โสด แล้วก็ไม่ได้เนกาทีฟกับเรื่องของการมีคู่ โบไม่ใช่หมอดูที่ไม่เคยผ่านความสัมพันธ์พวกนี้มาก่อน ผ่านมาหมดแล้วค่ะ แล้วก็ control มันได้ แล้วก็อยู่กับมันได้ รวมถึงผ่านการแต่งงานมาแล้ว มีแฟนไหม มี มีครอบครัวหรือยัง มี ซึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โบมั่นใจว่าโบให้คำแนะนำกับทุกคนได้ เพราะโบเชื่อว่า ทุกโหมด ทุก moment เนี่ย ไม่ว่าคุณจะเข้ามาใน moment ไหนโบให้คำแนะนำคุณได้ เพราะฉะนั้นถ้าคลิปนี้คุณดูแล้วคุณมีความรู้สึกเอ๊ะอยากดูเป็นการส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาค่ะ ยินดีให้คำแนะนำทุกบ้านทุกคนเลย แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ บ๊ายบาย